ศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษจำคุกเอมี่ ธิดาวานร วันนี้ค่ะ 20 สิงหาคม 2563 ที่ศาลอาญามีนบุรี ศาลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีที่พนักงานอัยการคดียาเสพติดเป็นโจทก์ฟ้อง นายปุญญวัฒน์หรือว่าพลหิรันเตชะอายุ 41 ปี และนางสาวอเมเรียหรือว่าเอมี่จาคอบอายุ 29 ปี นางเอกสาวลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ อดีตนางเอกละครธิดาวานร และอดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี 2006 ร่วมกันเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 ในความผิดฐาน มีเมทแอมเฟตามีน หรือว่ายาไอซ์และยาอีอันเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง เพื่อเสพและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย จากกรณีเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2560 จำเลยทั้งสองร่วมกันมียาไอซ์หนัก 70 กรัม และยาอี 16 เม็ดไว้ในครอบครองเพื่อเสพและจำหน่าย พร้อมกับเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล อุปกรณ์ในการเสพ ขณะที่จำเลยที่ 2 กำลังเสพยาเสพติดภายในห้องพัก ก่อนถูกตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 191 บุกเข้าตรวจค้นและจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ 100/84 หมู่บ้านชัยพฤกษ์ ถนนสุขาภิบาล 5 แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร คดีนี้ศาลชั้นต้นสั่งจำคุกจำเลยที่ 1 ไว้ 25 ปี 4 เดือน 15 วัน ปรับ 750,000 บาท ส่วนจำเลยที่ 2 จำคุก 3 เดือน ปรับ 5,000 บาท แต่ให้รอการลงโทษไว้ 2 ปี และให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุก 3 เดือน ภายใน 1 ปี และตรวจสารเสพติดทุกครั้ง รวมทั้งให้ร่วมกิจกรรม สาธารณประโยชน์ 24 ชั่วโมง ศาลอุทธรณ์สั่งแก้โทษจำคุกจำเลยที่ 2 เห็นว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 ให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตและปรับ 1 ล้านบาท คำให้การในชั้นสอบสวนและทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง นับว่ามีเหตุบรรเทาโทษลดลงให้ 1 ใน 3 คงจำคุกจำเลยไว้ 33 ปี 4 เดือน เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ